สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ชี้เป้าฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพงซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญวันชี้ชะตาระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าใครจะ คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตฝากฟุตบอลดีๆนะครับฝากแนวทางที่คัดไว้แล้วมาที่ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับในนั้นมีคู่ทีเด็ด VIP จัดแจมๆให้กับสมาชิกทุกวันนะครับพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดนะครับมีการพูดคุยในนั้นด้วยนะครับขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นก็อย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ พุธที่ 21 พฤษภาคมนะครับแน่นอนว่านำมาโดยยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวลา 2:00 นนะครับ ยังมีเกมน่าสนใจรายการอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นลีกเอิงลีกเดอร์นะครับฝรั่งเศสที่เป็นรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับ แมสเปอร์แบงนะครับเวลา 1:00 ตรง นอร์เวย์ครับนะครับฟุตบอลถ้วยของนอร์เวย์โมกับคริสเตียนซุนแล้วก็ลิวสตรอมกับเฟรดริกสตัดทั้ง2คู่เวลาเที่ยงคืน ยังมีคาโชเซเรบีอิตาลีนะครับรอบเพลย์ออฟคาตันซาโร่พบสเปเซียเวลา 1:30 แล้วก็ซาอุดิโปรลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ อัลนาเซอร์พบอัลคาลิชเวลา 5:10 แล้วก็อัลเวดาพบอัลวิลานเวลา 1:00 ตรงครับ เริ่มต้นวันนี้กันด้วยนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับแล้วก็เกมชิงตั๋ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทางลัดลงเล่นเวลา 2:00 ตรง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับสเปอร์นะครับแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์เนี่ยก็อันดับติดกันเลยในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูไนเต็ดเป็นที่16ส่วนสเปอร์เป็นที่17ในขณะที่รอบที่ผ่านๆมาของยูโรปาลีกเนี่ยถือว่าแมนยูไนเต็ดดูจะทำได้ อย่างยอดเยี่ยมกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าทั้งผ่านทีมแข็งๆอย่างเรอัลโซเซดัดโอลิมปิกลียงแล้วก็แอตเลติกบิลเบาแบบชนะไปกลับนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครตลอดรายการนะครับเป็นทีมเดียวในทั่วยุโรปซีซั่นนี้ที่ไม่แพ้ใครจนถึงตอนนี้ ในขณะที่สเปอร์เนี่ยก็มีเกือบเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะครับแพ้ต่ออาร์เซนอักมาที่เนเธอร์แลนด์ในเกมแรกของรอบ16ทีมสุดท้ายแต่ว่าหลังจากนั้นก็แก้ตัวได้ แล้วก็ผ่านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตผ่านโบโดกลิมมาจนเข้าชิงชนะเลิศ สำหรับผลงานในช่วง 5 นัดหลังเนี่ยถือว่าพอๆกันนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ไม่เอาในพรีเมียร์ลีกนะครับปล่อยทิ้งแล้วก็มาเน้นทุ่มสมาธิทุ่มทุกสิ่งทุกอย่าง กับยูฟ่ายูโรปาลีกทำให้2นัดหลังของทั้งคู่เนี่ยแพ้ทั้งคู่เลยนะครับสเปอร์แพ้พาเลซ 0-2 แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่า0-2 เช่นเดียวกับแมนยูไนเต็ดนะครับ แพ้เวสต์แฮม0-2 แล้วก็แพ้เชลซี0-1 ในแง่การเจอกันโดยตรงของคู่นี้นะครับภาพรวมเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับจากการชนะ15เสมอ7แล้วก็สเปอร์ชนะ11แต่ว่าถ้าเป็นการเจอกันในช่วงหลังเนี่ยกลายเป็นสเปอร์กินเรียบนะครับ ข่มผีแบบขาดลอยเลย เพราะว่า5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย จบด้วยชัยชนะของสเปอร์4ครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีซั่นนี้เนี่ยที่สเปอร์ชนะแมนยูรวดเลย3เกมใน2รายการนะครับ ในพรีเมียร์ลีกชนะ3-0ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในลีกคัพคาราบาวคัพนะครับชนะ4-3แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกที่ลอนดอนที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเฉือนชนะไป1-0เรื่องสภาพทีมตัวเจ็บเนี่ยมีเท่าๆกันเลยนะครับแล้วก็เป็นชื่อที่ถูกยืนยันไว้สักพักหนึ่งแล้วว่าไม่พร้อมสำหรับการเล่นนัดชิงฝั่งแมนยูเนี่ยก็มีพวกเดียโก้ดาโลโยชัวเซิร์กซีเลนิโยโรลิซานโดรมาร์ติเนสแล้วก็มัตไทเดอริก เช่นเดียวกับสเปอร์นะครับขาดเดยันคูลูเซฟสกี้เจมส์แมดดิสันลูคัสเบิร์กวาลราดูรากูซินแล้วก็เดนสกาเลต ดังนั้นการจัดทัพที่คาดนะครับแมนยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-2-1 ตามถนัดนะครับแล้วก็กลุ่มตัวจริงหลายรายเนี่ยถูกรูเบนอโมริมส่งลงสนามในเกมกับเชลซีด้วยนะครับเพราะนั้นก็หน้าตาของทีม11ตัวจริงในนัดชิงเลิศวันนี้ไม่น่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักตัวที่จะแทรกลงมาเป็นตัวจริงนะครับก็มีอย่างเช่นมานูเอล อูกาเต้ที่ลงมาจับคู่มิดฟิลด์ตัวกลางกับกาเซมิโร่นะครับแล้วก็ขยับบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยขึ้นไปเป็นตัวรุกเคียงข้างกับอเลฮันโดกานาโชส่วนหน้าเป้าน่าจะเป็นรัสมุสฮอยลุนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเลือกก็ไม่มีไปกว่านี้แล้ว ฝั่งสเปอร์เนี่ยอันเก้ปอสเตโคกลูนะครับมีการพักตัวหลักก็ 7-8 รายเลยนะครับไม่ต้องลงเล่นในเกมกับแอสตันวิลล่าดังนั้นเนี่ย ก็จะเรียกบรรดาพวกนี้นะครับกลับคืนทีมทั้งหมดไม่ว่าเป็นโดมินิกโซลันกี้นะครับที่จะลงที่หน้าเป้าหรือว่าเบรนันจอห์นสันโรดิโกเบนตันคู อีฟบิซูมาคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟานเดอร์เฟน สำหรับตำแหน่งปีกซ้ายนะครับยังคาดว่าจะเป็นซนฮึงมินนะครับ ที่ลงเล่นในเกมกับแอสตันวิลล่าเนี่ย74นาทีน่าจะลงเล่นต่อเนื่องเพราะว่าขาดทั้งเจมส์แมดิสันทั้งเดยันคูลูเซฟสกี้นั่นเอง แฮนดิแคปแต้มต่อของนัดชิงนัดสุดสำคัญนัดนี้นะครับเป็นแมนยูไนเต็ดนะครับที่เหลื่อมอยู่ 0.25 ซึ่งแน่นอนว่ามีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เข้าข่ายจะออกได้ทั้ง3หน้าเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามองในแง่ของ head to head เนี่ยเป็นสเปอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดในช่วงหลังๆโดยเฉพาะซีซั่นนี้เนี่ยที่สเปอร์เดินหน้าชนะ แมนยูไนเต็ดมา3เกมซ้อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับมองว่าเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยดูจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าสเปอร์อยู่เล็กน้อยนะครับในการที่จะเล่นนัดชิงชนะเลิศมองว่าเรื่องของประสบการณ์ของนักเตะ มีมากกว่าทางฝั่งสเปอร์ที่เป็นทีมใหม่ๆทีมดาวรุ่งซะเป็นส่วนมากนะครับเชื่อว่าน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่แมนยูไนเต็ดจะเอาคืนแล้วก็คว้าชัยชนะนะครับคว้าแชมป์ ยูโรปาลีกแล้วก็คว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนี้ด้วยนะครับด้วยชัยชนะ2-1นะครับสกอร์สูง ค่อนข้างมั่นใจทีเดียวนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเอาอยู่ใน90นาทีเลยไม่ต้องต่อเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลุยได้เลยเหมือนกันสำหรับปีศาจแดง ขยับมาที่ฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับลงได้ในเวลา 01:00 นเป็นเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับระหว่างทีมลีกเอิงกับทีมลีกเดอร์ ซึ่งเกมนี้นะครับเมสพบกับแรงส์ เมสเนี่ยอยู่ในจุดที่ได้ลุ้นเลื่อนชั้นนะครับเพราะว่าเป็นอันดับ3ของลีกเดอร์แล้วก็ แรงส์เนี่ยต้องพยายามดิ้นรนหนีการตกชั้นเพราะว่าเป็นอันดับ16ของลีกเอิงซึ่งเกมนี้เนี่ยเล่นแบบ2นัดนะครับเย่าเยือนรวมสกอร์เกมนี้เป็นเลกแรกที่บ้านของเมส ผลงานช่วงหลังก็แน่นอนว่าเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับที่ทำได้ดีกว่าเพราะว่าอยู่ในระดับสูงนะครับของตารางลีกเดอร์ ช่วง5นัดหลังแพ้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็ชนะมา2นัดรวด เกมล่าสุด เชือดดันเคิร์กนะครับ1-0สำหรับเมสในขณะที่แรงนะครับส่งท้าย ซีซั่นของลีกเอิงด้วยการแพ้3นัดติดนะครับแพ้นีสแพ้ซังเอเตียนแล้วก็แพ้ลิวเกมล่าสุดแพ้ด้วยสกอร์1-2ส่วนผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้นะครับในช่วงหลังๆเนี่ยก็คู่ขี้สูสีนะครับหนักไปทางเสมอเพราะว่าเสมอกัน3ครั้งจาก5นัดหลังสุด ส่วนอีก2นัดก็ผลัดกันชนะผลัดกันแพ้โดยที่เกมล่าสุดเมื่อช่วงประมาณต้นปี 2024 นะครับ แรงเป็นฝ่ายเฉือนชนะเมส2-1ความพร้อมก่อนเกมคืนนี้เนี่ยเมสอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมเลยเพราะว่าไม่ขาดใครทั้งสิ้นนะครับสามารถใช้ทีมที่ดีที่สุดลงสนามได้ส่วนแรงขาดอยู่3ตัวเจ็บนะครับโมฮัมเหม็ดดารามี เรดาคาราดาแล้วก็ยายาโฟฟาน่า เมสเดียจะวางหมากด้วยระบบ 4-4-2 นะครับ หน้าคู่ใช้เป็น ชิกซาบาลียืนกับมอร์แกนโบเคเล่ ส่วนฝั่งแรงส์นะครับ ช่วงหลังเนี่ยใช้เป็น 5-4-1 ก็ต้องมาดูกันในเกมนี้ว่าจะมีการปรับ อะไรบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นในระบบนี้นะครับหน้าเป้าจะเป็นจอร์แดนเพฟ็อกนะครับส่วนปีกขวาเป็นตัวทีมชาติญี่ปุ่นจุนยะอิโตะ แต้มต่อเป็นทางเมสนะครับเหลื่อมอยู่ 1.25 ก็มองว่าด้วยเรทนี้ที่เปิดมาเนี่ยทำให้อยู่ฝั่งผู้มาเยือนดีกว่านะครับ จริงอยู่ที่ว่าเมสเนี่ยฟอร์มดีกว่านะครับในช่วงหลังและเกมนี้ก็จะได้เริ่มต้นด้วยการเป็น ทีมเหย้าด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างของคู่นี้ก็คือเรื่องของมาตรฐาน การเล่นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆแรงเป็นทีมในลีกเอิงนะครับ ก็คงไม่น่าที่จะมาแพ้ทีมลีกรองลงไปในเกมนี้นะครับมองว่าแรงสามารถที่จะเสมอได้แล้วค่อยไปตัดสินชี้ขาดกันในบ้านตัวเอง ต่อไปนะครับซึ่งเกมนี้ให้ที่สกอร์เสมอ 1-1 นะครับเป็นสกอร์ต่ำจากฝรั่งเศสขยับขึ้นเหนือไปที่นอร์เวย์นะครับเป็นเกมฟุตบอลถ้วยนอร์เวย์คัพหรือว่านอร์วีเจียนคัพนะครับเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างโมกับคริสเตียนซุน ถือว่าเป็นเกมใหญ่คู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเกมของทีมในเอลิเซเรียนลีกสูงสุดทั้งคู่นะครับคริสเตียนซุนเนี่ยเป็นอันดับ5แล้วก็โมเนี่ย อาจจะถือว่าซีซั่นนี้ยังตั้งหลักได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นอันดับ10ของตาราง สำหรับผลงานในช่วงหลังเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคดีทั้งคู่นะครับก่อนหน้านี้โมติดเครื่องชนะมา3เกมซ้อน แต่ว่าที่น่าสนใจคือเกมล่าสุดนะครับแพ้ต่อคริสเตียนซุนนี่แหละคาบ้านเลย0-1นะครับในเกมลีกเอริเซเรียน ส่วนคริสเตียนซุนก็ชนะ3จาก5นัดหลังสุดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกชนะโมโดยตรงนั่นทำให้ผลงานการเจอกันโดยตรงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโมผูกปีชนะคริสเตียนซุนมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับมีสกอร์ 3-1 บ้าง 2-0 4-0 บ้างแต่ปรากฏว่านัดล่าสุดนะครับก็คริสเตียนซุนแก้มือได้ ด้วยสกอร์1-0นั่นเอง สภาพทีมเนี่ยตัวเจ็บมีอย่างละนิดละหน่อยนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ อัลเบิร์ตโปเซียดาร่ากับ คาเลบเซรีนะครับเป็น2ตัวเจ็บของโมส่วนแม็กซ์นอร์แมนวิลเลียมเซนเป็น1ตัวเจ็บของคริสเตียนซุน อย่างที่ว่าทั้งคู่เพิ่งจะเจอกันมานะครับเมื่อศุกร์ที่แล้วนี้เองนะครับในเกมลีกดังนั้นการจัดทีมของ2ฝั่งนะมีโอกาสที่จะเป็นทีมหน้าเดิมๆนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยก็มีสิทธิ์นะครับ โมใช้เป็น 4-1-4-1 นะครับหน้าเป้าเป็นกัปตันทีมอย่างมักนุส โวฟไอเครม ส่วนฝั่งคริสเตียนซุนเนี่ยก็ระบบเดียวกันนะครับ 4-1-4-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นอาริยูนเอนดู แฮนดิแคปเกมนี้เนี่ยเปิดมาให้โม ต่ออยู่สูงเลยนะครับ 1.5 ซึ่งหมายถึงชนะยังไม่พอนะครับยังต้องยิงขึ้น2ลูกด้วยดังนั้นเนี่ยก็ลุยได้เลยนะครับสำหรับการเป็นชาวสวน สวนรองคริสเตียนซุนไปได้เลยนะครับเกมนี้ มองว่าโอกาสที่จะแพ้ขึ้นหลัก2ลูกเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับดีไม่ดีนะครับคริสเตียนซุนจะเอาชนะย้ำไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเจอกันเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองนะครับ แล้วก็เป็นคริสเตียนซุนที่ชนะไป1-0แล้วก็ในภาพรวมของซีซั่นนี้เนี่ยก็เป็นคริสเตียนซุนที่ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับตอนนี้ยืนเป็นอันดับ5ของตารางหลังที่ลงเล่นไป9นัด ส่วนโมเนี่ยลงเล่นน้อยกว่าก็จริงนะครับเพิ่งผ่านไปแค่7เกมแต่ว่า ก็ชนะได้แค่2เท่านั้นนะครับจากที่ผ่านไป7นัดฉะนั้นย้ำอีกทีว่าคริสเตียนซุนคงไม่แพ้ในเกมนี้ด้วยนะครับมองว่าสามารถที่จะเอาชนะย้ำได้ด้วยซ้ำ ให้คริสเตียนซุนชนะ2-1นะครับสกอร์สูง อีกหนึ่งคู่ของนอร์เวเจียนครับเวลาเที่ยงคืนเป็นลิวสตรอมพบกับเฟรดริกสตัดนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากคู่ที่แล้วก็คือลิวสตรอมเนี่ยเป็นทีมดิวิชั่น1นะครับลีกรองโดยที่เป็นจ่าฝูงซะด้วยนะครับในขณะที่เฟรดริกสตัดก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะว่าเป็นอันดับ4ของตารางเอลิเซเรียนในตอนนี้ ฉะนั้นผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเท่าๆกันด้วยนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างชนะ4จาก5นัดหลังสุดเหมือนกันแล้วก็เกมล่าสุดนี่ก็ชนะด้วยนะครับลิวสตรอมชนะคองวินสเกอร์นะครับ2-0ส่วนเฟรดริกสตัดเนี่ยชนะ KFUM 1-0ซึ่งทำให้พวกเขาชนะรวด3เกม ในส่วนผลการเจอกัน5นัด หลังสุดนะครับถือว่าเท่าๆกันต่างฝ่ายต่าง ชนะได้2นัดแล้วก็เสมอ1แต่ว่าที่อาจจะเป็นข้อแตกต่าง เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเฟรดริกสตัดเป็นฝ่ายชนะได้ในตลอด2เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับด้วยสกอร์3-0แล้วก็2-1ผลงานดีแล้วก็สภาพทีมเนี่ยไม่มีปัญหาด้วยนะครับไม่ได้มีรายงานตัวเจ็บตัวแบนอะไรทั้งคู่เลยนะครับทั้งลิวสตอมทั้งเฟรดริกสตัด ฉะนั้นจะใช้ชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับลิวสตอมมาในระบบ 4-3-3 กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นโทมัสเลเน่โอเซนซึ่งเกมล่าสุดยิงได้2ประตูเลยนะครับในขณะที่เฟรดริกสตัด ใช้เป็น 3-4-3 กองหน้าตัวเป้าเป็นเอมิลโฮเทน แฮนดิแคปอยู่ที่เหม่อๆนะครับ 0.0 อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายนักของเฟรดริกสตัดนะครับทีมในลีกสูงสุดแต่ว่าก็นั่นแหละครับข้อแตกต่างคือเฟรดริกสตัดเนี่ย เป็นทีมในลีกสูงสุดส่วนลิวสตอมเป็นทีมลีกรองนะครับเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักไปที่ทีมลีกสูงสุดอย่างเฟรดริกสตัด มากกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าเฟรดริกสตัดเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ ยอดเยี่ยมด้วยนะครับพวกเขาชนะอย่างต่อเนื่องเลยถึง7จาก8เกมหลังสุดนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ เว้นว่างนั่นคือผลเสมอด้วยนั่นถึงหมายถึงว่าไม่แพ้ใครมานะก็ระยะหนึ่งแล้วนะครับ8เกมติดต่อกันดังนั้นเกมนี้มองว่ามาตรฐานของผู้มาเยือนเฟรดริกสตัดเหนือกว่า ก็น่าที่จะเอาชนะได้ตามมาตรฐานนะครับอย่างน้อยๆ1-0สกอร์ต่ำครับ จากนั้นไปที่กาโชเซเรบีอิตาลี รอบเพลย์ออฟนะครับรอบรองชนะเลิศของเพลย์ออฟเวลา 1:30 เกมระหว่างคาตันซาโร่กับสเปเซียซึ่งในซีซั่นปกติของเซเรบีนะครับ คาตันซาโร่เป็นอันดับ6ส่วนสเปเซียอยู่สูงขึ้นไปนะครับเป็นอันดับ3แต่ว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยดูจะเป็นคาตันซาโร่ที่ดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆยืนระยะไม่แพ้ใครมา4เกมหลังสุดเกมล่าสุดเนี่ยชนะเชเซน่า 1-0 ซึ่งเป็นรอบที่แล้วของการเพลย์ออฟ ในขณะที่สเปเซียนะครับ แพ้2จาก5นัดหลัง แต่ว่าเกมล่าสุดก็ถือว่าชนะได้เหมือนกันนะครับชนะโคเชนซ่า3-1ซึ่งเป็นเกมปิดซีซั่นปกติ ในส่วนผลการเจอกันโดยตรงเคยเจอกันมาแค่4ครั้ง เท่านั้นเองนะครับ คาตันซาโร่เหนือกว่านิดนึงเพราะว่าชนะ2เสมอ1สเปเซียชนะ1เกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อ23กุมภาพันธ์ คาตันซาโร่บุกชนะสเปเซีย1-0สำหรับทีมสำหรับคืนนี้นะครับคาตันซาโร่ขาดอยู่2มาริโอซีตุมแล้วก็ฟิลิปเบรส ส่วนฝั่งสเปเซียเนี่ยมีตัวเจ็บเยอะมากกว่านะครับอยู่ที่5รายด้วยกันอาคาดิอุสเรกา ลูซิโออินโนเซนติเอดูอาโดโซเลรีมูฮัมหมัดูซาและก็นิโกโลแบโตล่า การวางตัวผู้เล่นนะครับระบบของกาตันซาโร่เนี่ยใช้เป็น 3-5-2 หน้าคู่ก็น่าจะคงเดิมที่ตอมาโซเบียสกี้ยิงกับเปียโตเลเมโรซึ่งลายหลังนะครับยิงประตูได้ด้วยในเกมล่าสุดที่ชนะเชเซน่า ส่วนฝั่งสเปเซียเนี่ยใช้เป็น 3-5-2 หน้าคู่ก็เป็นฟรานเชสโกเอสโปซิโตยืนกับจาลูก้าลาปาดูล่าอดีตกองหน้าเอซิมิลาน แฮนดิแคปเป็นทีมเยือนนะครับสเปเซียที่ ต่ออยู่ 0.25 ซึ่งเมื่อเปิดมาอย่างนี้นะครับมองว่าสวนรองคาตันซาโร่อยู่ฝั่งเจ้าถิ่นดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆความต่อเนื่องฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยคาตันซาโร่ดีกว่าแล้วก็สภาพทีมเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะพร้อมกว่าด้วยนะครับ ไปถึงการเจอกันโดยตรงเมื่อกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นคาตันซาโร่ที่ถึงขั้นบุกชนะสเปเซียถึงบ้านมาแล้วฉะนั้นมองว่าเป็นเจ้าถิ่นคาตันซาโร่ที่จะไปต่อได้นะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับลุยได้เลยเหมือนกัน ให้คาตันซาโร่เฉือนชนะที่ 1-0 สกอร์ต่ำครับ ปิดท้ายมาที่คู่ลีกซาอุนะครับ เกมช่วง 5 ทุ่ม 10 นาทีระหว่างอัลนาเซอร์กับอัลคาลิชอัลนาเซอร์นี่ก็ช่วงหลังผลงานไม่ดีนะครับทำให้อันดับตอนนี้เนี่ยหล่นลงมาเป็นอันดับ4ของซาอุดิโปรลีกส่วนฝั่งอัลคาลิชเป็นกลางตารางนะครับอันดับ10ผลงานช่วงหลังที่ว่าของอัลนาเซอร์นะครับนี่ก็ประกอบด้วยแพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่จนตกรอบ ACL E-League นะครับแล้วก็มาแพ้อัลอิติฮัด คาบ้านจนหมดลุ้นแชมป์ ต่อมาแม้จะแก้ตัวได้ด้วยการบุกยิงอัลอักดูด9-0เลยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดก็ทำได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการเปิดบ้านเสมอกับอัลทาวอน1-1ในขณะที่อัลคาลิสเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ดีนะครับไม่ชนะใครมา4เกมติด แต่ว่าเกมล่าสุดก็ฟื้นแล้วนะครับด้วยการชนะอัลโอรูบา2-1อย่างไรก็ตามในแง่ของการเจอกันโดยตรงเนี่ย อัลนาเซอร์ดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ5นัดหลังสุดอัลนาเซอร์ชนะซะ4แล้วก็อีกเกมเสมอกันนะครับเท่ากับ อัลคาลิชเนี่ยไม่ชนะอัลนาเซอร์มา หลายปีมากแล้วนะครับรวม10ปีได้เกมล่าสุดที่เจอกันอัลนาเซอร์บุกยิง3-1ฟอร์มติด หนืดๆนะครับแล้วก็สภาพทีมก็ มีปัญหาพอสมควรด้วยสำหรับอัลนาเซอร์นะครับเพราะว่าขาดตัวเจ็บอยู่4รายอับดุลรามานการิบอาเมริกลาป็อกโมฮัมเหม็ดซีมากองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ไม่แน่ไม่นอนว่าจะสามารถลงสนามได้ในเกมนี้หลังจากที่บาดเจ็บแล้วก็หายหน้ามา2นัดติดแล้วนะครับในขณะที่อัลคาลิชขาดแค่รายเดียวคือโอมาอัลโอดา ระบบการเล่นของอัลนาเซอร์นะครับที่ใช้ในเกมล่าสุดเนี่ยเป็น 4-2-3-1 แต่ว่าเกมนี้ต้องดูอีกทีว่าจะวางหมากอย่างไรนะครับเพราะว่า ถ้าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยฟิตลงสนามได้ก็จะยืนเป็นหน้าคู่ในระบบ 4-4-2 นะครับยืนกับยอนดูรันแล้วก็ปีกซ้ายเป็นซาดิโอมาเน่ปีกขวาเนี่ยเป็น อันเจโรกาเบียลแต่ว่าถ้าโรนัลโดไม่พร้อมก็จะเป็นหน้าเป้าตัวเดียวยอนดูรัน ในขณะที่อัลคาลิชใช้เป็น 4-4-2 นะครับ หน้าคู่เป็น อับดุลลาอัลซาเลมยืนกับคอนสแตนตินอสฟอร์ตูนิสซึ่งเกมล่าสุดยิงได้2ประตูเลย แฮนดิแคปเป็นอัลนาเซอร์ที่ต่อแพงนะครับ 2.0 ซึ่งมองว่าแพงเกินไปนะครับเวอร์เกินนะฮะว่าอย่างนั้นเพราะว่า อัลนาเซอร์ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีมากนักนะครับมีแค่เกมที่ ถล่ม อัลโอ๊กดูดนอกบ้าน 9-0 ที่มองว่าเกมนั้นเนี่ยออกจะเป็นจังหวะที่เข้าที่เข้าทางของอัลนาเซอร์ซะมากกว่านะครับเมื่อเจาะประตูได้เร็วแล้วก็ไหลยาวๆแต่ว่ามาเกมนี้เนี่ยเชื่อว่าอัลคาลิชไม่รั่วขนาดนั้นนะครับไม่เละเทะขนาดนั้น โอกาสที่จะแพ้เนี่ยก็มีอยู่นะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็ให้อัลนาเซอร์ชนะด้วยนะครับแต่ว่าชนะแบบเฉือนๆ 2-1 หรือว่า 3-2 อะไรแบบนั้นนะครับ หรือเต็มที่เลยก็ฉีกไปที่ 3-1 ซึ่งเท่ากับเจ้าๆนะครับในแง่ของการลงทุนแต่ถ้าให้จิ้มสกอร์ใดสกอร์หนึ่งนะครับให้ที่ อัลนาเซอร์ชนะแค่ 3-2 แล้วก็เป็นสกอร์สูงแต่ว่าหมายความถึงการอยู่ฝั่งรองอัลคาลิอีกหนึ่งคู่ของซาอุดิโปรลีกเวลา 1:00 น.นะครับเป็นเกมระหว่างอัลเวด้ากับอัลฮิลาลอัลฮิลาลเนี่ยเป็นรองแชมป์นะครับแล้วก็ยืนยันการจบที่ตรงนี้ ไม่ลงต่ำกว่านี้แล้วนะครับในขณะที่อัลเวด้ายังต้องดิ้นรนหนีตายอยู่เลยนะครับเป็นอันดับที่15ของตารางโดยมีแต้มเหนือโซนแดง2คะแนน แต่อย่างไรก็ตามถือว่าช่วงหลังอัลเวด้าก็ไม่ขี้เหร่นะครับเพราะว่าชนะได้ถึง3จาก5นัดหลังสุดแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้ก็ตามนะครับแพ้ต่ออัล กาซิยานะครับ1-3ในขณะที่อัลฮิลาลเนี่ยอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าชนะถึง4จาก5เกมหลังสุดเกมล่าสุดบุกเฉือนอัลฟาเต4-3ในส่วนการเจอกันโดยตรงนะครับถือว่าอัลฮิลาล ดีกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับอย่างน้อยๆ3เกมหลังสุดในอัลฮิลาลก็ชนะรวดนะครับเหนืออัลเวด้า เกมล่าสุดจบด้วยสกอร์ค่อนข้างถ่างเลยนะครับ4-1เมื่อช่วงต้นปี ตัวเจ็บของอัลเวด้ามีแค่รายเดียวนะครับซาอัดกาอัลกาตานีก็ไม่ได้ถือว่าสภาพทีมมีปัญหาอะไรส่วนอัลฮิลาล มีเจ็บอยู่เล็กๆน้อยๆ3รายด้วยกันนะครับฮัสซาลทัมบักติคาโยแล้วก็มาโกสเลโอนาโด ระบบที่ใช้ของอัลเวด้าจะเป็น 4-4-2 นะครับหน้าคู่เป็นโอเดียนอิกาโลนะครับอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนกับ อับดุลลาซิดนัว ส่วนฝั่งอัลฮิลาลเนี่ยใช้เป็น 4-1-4-1 นะครับ หน้าเป้าเป็นอเล็กซานดรามิโตวิชแล้วก็ซูเปอร์สตาร์อย่างสเกมลินโควิชซาวิช รูเบนเนเวสคาริดูคูลิบาลีจนถึงเมาคอมนะครับก็น่าที่จะพร้อมลงสนามแต่ก็มองว่าอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนส่งสำรองลงพอสมควรนะครับเพราะว่า2นัดที่เหลืออยู่ของอัลฮิลาลเนี่ยไม่ได้มีความหมายแล้วนะครับจบที่รองแชมป์อย่างแน่นอนแล้ว และถ้าเป็นไปตามคาดนะครับอัลฮิลาลเนี่ยไม่ได้ส่งทีมชุด เต็มสุดชุดฟูลทีมชุดใหญ่สุดลงเล่นเนี่ย แฮนดิแคปที่ต่อมาด้วยการให้อัลฮิลาลเนี่ยเป็นต่ออยู่ 1.75 นอกบ้านนะครับก็มองว่า สวนรองไปอยู่ที่ฝั่งเจ้าถิ่นน่าจะดีกว่านะครับมองว่าอัลเวด้า ต้องเล่นด้วยความซีเรียสจริงจังมากกว่านะครับเพราะว่าอันดับเนี่ยจ่อปากเหวอยู่นะครับ นำหน้าอัลโอโรบาที่เป็นอันดับ16โควต้าสุดท้ายของการตกชั้นเนี่ยอยู่แค่2คะแนนกับ2นัดที่เหลือสุดท้ายนะครับ แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยถือว่าอัลเวด้าทำได้ดีด้วยนะครับชนะ3จาก5นัดหลัง ดังนั้นมองว่าอัลเวด้ามีสิทธิ์ดึงแต้มได้เลยนะครับ ให้ที่ผลเสมอ 1-1 สกอร์ต่ำ เรียบร้อยแล้วกับฟุตบอลวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนะครับก่อนจากการย้ำอีกครั้งนะครับว่าฝากกลุ่ม VP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในมีคู่ทีเด็ดสวยๆที่คัดมาแล้วให้สมาชิกทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ทั้งวันทั้งคืนมีการพูดคุยในนั้นด้วยนะครับคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลย แต่ละคู่ให้ไว้อย่างไรกันบ้างนะครับแมนยูกับสเปอร์ให้แมนยู ชนะ 2-1 สกอร์สูงเมสกับแรงให้ 1-1 สกอร์ต่ำโมกับคริสเตียนซุนให้ทีมเยือนชนะ 2-1 สกอร์สูงลินสตอมกับเฟรดิกสตัดก็ให้ทีมเยือน 1-0 สกอร์ต่ำคาตันซาโร่กับสเปเซียให้เจ้าบ้าน 1-0 สกอร์ต่ำอัลนาเซอร์กับอัลคาลิชให้อัลนาเซอร์ชนะแค่ 3-2 สกอร์สูงซึ่งหมายถึงรองฝั่งอัลคาลิช แล้วก็อัลเวด้ากับอัลวิลานให้เสมอ 1-1 สกอร์ต่ำดังนั้นตัวที่คัดมาแล้วตัวที่มองว่าลุยได้เลยนะครับจิ้มไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสเตียนซุนและก็คาตันซาโร่ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ากด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับโค้ชซันคัดตัวแพงขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาพบกันใหม่เหมือนเช่นเคย ลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ